สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ครูโจมีเกมฝึกสมอง มาให้ทุกคนลองเล่นกันครับ อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดไฟล์จาก description ด้านล่างมาก่อนนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะได้ไฟล์มาหนึ่งไฟล์ครับ ชื่อไฟล์ว่า Brain training Game แบบนี้เลยนะครับ นี่เลย หลังจากได้เจ้าตัวไฟล์นี้มาแล้วนะครับ ให้เราทำการดับเบิลคลิกครับ เมื่อเราทำการดับเบิลคลิกแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่าง Setup ให้เรา ในหน้าต่างนี้ทุกคนสามารถกดคำว่า Extract ได้เลยครับ โปรแกรมจะทำการติดตั้งให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะได้ไอคอนขึ้นมาหนึ่งไอคอนครับ ไอคอนนี้เลย ให้เราดับเบิลคลิกที่ไอคอนเพื่อเข้าสู่โปรแกรมครับ และนี่คือหน้าต่างแรกของโปรแกรมครับ Brain training Game จากนั้นครับ คลิกที่ Brain training Game ครับ จะเข้าสู่หน้าต่างให้เลือกระดับความยากง่ายครับ ระดับ Easy ครับ จะมีความเร็วในการคิดอยู่ที่ หนึ่ง นาทีครับ ระดับ Normal ครับ จะมีความเร็วในการคิดอยู่ที่ สามสิบ วินาทีครับ และระดับ High ครับ จะมีความเร็วในการคิดอยู่ที่ สิบ วินาทีครับ เราสามารถเลือกระดับความยากง่ายตามที่เราต้องการได้เลยครับ โดยอันแรกครูโจจะลองเลือกที่ Easy ก่อนนะครับ เมื่อเลือกระดับความยากง่ายแล้วนะครับ จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ในหน้าต่างนี้จะมีปุ่มอยู่ทั้งหมด สาม ปุ่มครับ ปุ่มแรกคือปุ่มเมนูครับ กลับไปเลือกระดับความยากง่ายอีกครั้งหนึ่งครับ ปุ่มที่สองคือปุ่ม Start ครับ และปุ่มที่สามคือปุ่ม Exit ครับ หรือว่าปุ่มออกจากโปรแกรมครับ ทั้งสามปุ่มนี้นะครับ เราสามารถกดใช้งานได้เลย ต่อไปเรามาลองเล่นเกมกัน ให้เรากดที่ Start ครับ เมื่อเรากดที่ปุ่ม Start ปุ่ม Start จะเปลี่ยนเป็นปุ่ม Next เพื่อให้เราสามารถเลื่อนข้อถัดไปได้ครับ โอเคครับ เมื่อทุกคนเข้าใจตามนี้แล้ว ลองมาคิดเลขจากที่โจทย์ให้ให้ได้คำตอบเท่ากับสองกันเลยครับ หลังจากที่หมดเวลาก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ โอเคครับ ต่อไปเรากลับไปที่เมนูหลักกันก่อนนะครับ กลับมาที่เมนูหลักครับ ในส่วนของเมนูหลัก นอกจากมีระดับความยากง่ายให้เลือกแล้ว ทางด้านขวามือยังมีปุ่มอีกสามปุ่มครับ ประกอบไปด้วย ปุ่มผู้จัดทำครับ ปุ่มแนะนำครับ และปุ่มออกจากโปรแกรมครับ โดยรวมแล้วหน้าตาของโปรแกรมก็จะประมาณนี้ครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการฝึกสมอง คิดเลขเร็วกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ